หลังจากสปภ.ประกาศอพยพคนออกจากเขตนิคมอุตสาหกรรม ความโกลาหลก็เกิดขึ้น และนี่คือภาพความหนีตายของผู้คนในเขตนิคมอุตสาหกรรม
ผมออกมาแล้วออกไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันนั่นแล้ว
ไข่ก็ล่มหมดอ่ะ
เออ มีมีเปล่า เอาศูนย์แปดหกพี่กดให้ผมหน่อยศูนย์แปดหก ศูนย์แปดหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ เครือข่ายมันไม่ว่างต้องใช้เครือข่ายอื่น
เออไม่เป็นไรกดไว้เฉยก็ได้ศูนย์แปดหกเดี๋ยว เดี๋ยวกันนะศูนย์ห้าศูนย์
ศูนย์ห้าศูนย์
อ่า
วินาทีเร่งรีบของมนูศักดิ์เกตกระจาด
แล้วพี่โน้ตว่าไง
พ่อค้าที่พยายามโทรติดต่อหาลูกน้องที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม หลังจากที่ตัวเองหนีเอาชีวิตรอดมาได้จากการฟังข่าวของสปภ.นะคะ
ภาพล่าสุดเป็นยังไงครับ
โอ้ สภาพล่าสุดตอนนี้มันก็ ถือว่าขั้นวิกฤตแล้วนะครับผมเพราะว่ามันครับมันมัน
แล้วฮะ เห็นเห็นอะไรบ้างฮะในนั้น
ศูนย์แปดหก
น้ำมันเริ่มขึ้น
มันก็
ศูนย์ห้า
น้ำมันก็
ทำไงที่เราตัดสินใจออกมาฮะ
ครับน้ำ คือ ผู้คนนะครับผมประชาชนทุกคนที่อยู่ในนั้นอ่ะ
ก็ต่างคนต่างออก
ต่างคนต่างหนีกันมาออกมาเลยเพราะว่าเขาประกาศว่ามันต้องเตรียมตัวอพยพแล้วครับ
เหรอฮะ
ครับ
ของพี่ที่ทำงานอยู่ข้างใน
ผมนี่เป็นอาชีพแม่ค้าครับผม
ใช่ไหมคะ
ศูนย์แปดหกศูนย์ศูนย์ห้า
ครับ
เอาอะไรมาบ้างฮะทางนี้
ศูนย์
ก็มีนะครับดูถ่ายเฮ้ยนี่มีกระโปรงกระเป๋าเนี่ย
ผมยังขนย้ายอะไรไม่ได้เลย
เสื้อผ้าได้แต่เสื้อผ้าครับกินไอ้พวก
หนึ่งเก้าห้าสอง
พวกพอถ้าตู้เย็นเราก็หนุนขึ้นไว้บนบ้านชั้นเดียวเราไปเช่าบ้านอยู่เป็นชั้นเดียวไหมล่ะถ้ามันท่วมก็ยอมไม่ท่วมไปให้พังไปเราก็เอาตัวรอดเรา
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ฮะ
อืมครับผมอย่างนี้เอาตัวรอดเอาทรัพย์สินที่อยู่ได้
เขาให้เอาแต่ตัวรอด
มีตรงมีตังค์หน่อยก็มาติดตัวมาแค่นั้น
แล้วเพื่อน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 ๆก็ออกมา
ออกมาหมดแล้วครับตอนนี้
ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาก่อนแล้วพวกมีรถล่ะฮะทำไง
ครับออกมาก่อน พวกมีรถ
จะลำบาก
แต่ลำบากเพราะมัน
มันติดหมดเลยครับ
จราจรนี้มันติดหมดเลยมันมันมันไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
ติดหมดเลย ทั้งเข้าทั้งออกคือสวนกันแบบ
ครับ เออต้นกันหมดเลยวุ่นวาย
วุ่นวายอะครับ
แล้วมีทางออกกี่ทางฮะ
นวะตอนนี้ยังสับสนอยู่บิ๊กซีเขาไม่ให้ออกครับเขาเพิ่งให้ออกเมื่อกี้
ทางออกนะว่ามีมีทางเดียวเนาะ
ทางเดียวเขาเพิ่งให้ออกเมื่อกี้นะครับ
ทางออกทางเดียวครับ
อ๋อเหรอฮะ
ต้องอาศัยออกตามตรอกตามซอยอะ
ใช่บิ๊กซีเขาบิ๊กซีเขาก็ปิดทาง
บิ๊กซีเขาไม่ให้ออกครับเพราะว่าน้ำมันจะเข้าตรงหน้าบิ๊กซี
ปิดทางเพราะกลัวน้ำเข้าบิ๊กซีเขาก็ปิดทางคือนะว่าตอนนี้ออกได้แค่แค่เส้นเดียว
เส้นเดียว
เส้นทาง
โอ้แล้วข้างในมีประมาณกี่คนเนี่ย
ข้างในคนเป็นแสนครับ
สองแสนกว่าเขาว่างั้นนะเนาะ
เป็นแสนเป็นแสนครับ
เป็นแสนอยู่ในนั้นเป็นแสน
เป็นแสนคนอยู่ในนั้นเป็นแสนครับคือคือ
สองแสนเจ็ด
วันนี้ก็ยังทำงานกันอยู่
ไปไหนไม่ได้ ไม่ทำครับตอนนี้ออกมาหมดแล้วแต่รถทยอยออกมาติดกันหมดแล้ว
แต่ตอนเช้าฮะตอนเช้าได้ไปทำงาน
คือสวนเข้าสวนออกคนสวนไปช่วยก็มีครับคนสวนไปช่วยก็มีเป็นพันๆแต่ว่าเกะทหารบอกว่าเกะกะ
ครับ
อ่าใช่ใช่
ถ้าเข้าไปเยอะมันเกะกะมันแบบว่าไปนั่นกันเดี๋ยวจะหนีไม่ทันรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ให้เข้าครับเดี๋ยวหนีไม่ทัน
ครับครับ
รถใหญ่ก็เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นกระบะหมดแล้วครับ ตอนนี้ขนของขนอะไรผมขนของขึ้นข้างบนออฟฟิศชั้นสองแล้วครับ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเดียวครับ
ชื่อ
ว่าออกมาจากนวนครเหมือนกันครับผมจะ มารับเพื่อนที่บิ๊กซีแล้วก็ไปช่วยเขาอุดน้ำอยู่ข้างในครับเขามันกำลังเข้าข้างหลัง
ครับ
เข้าตรงคลองพอดีครับ
อ๋อ กลัวไหมฮะ
ไม่กลัวครับ
มันก็ นะฮะ
มันจะท่วมมันก็ต้องยอมรับครับ
เออใช่คือใช่เพราะถ้ามันท่วมมันก็หมดกันหมดทุกคน
นวนคร ถ้าหมดก็หมดหมดหมดประเทศนะครับนวนครหมดก็หมดเลยนิคม
ครับ
อันนี้มากับแฟน
ครับมากับแฟนกับ ญาติญาติครับผม
ครับครับ ok ครับ
เชิญจากเขาประกาศให้อพยพ
ครับ
จ้ะ
อันนี้มากับลูกสองคน
จ้าลูกแฟนสามคน
แฟน สามคนขับลุยออกมา
จ้า ลุยออกมาน้ำลุยน้ำออกมา <laughs> น้ำมันยังไม่น้ำมันยังไม่มาหรอกแต่ว่ามันมันเออตามถนนมันตามคลองมันเออมาแล้วจ้ะ
น้ำสูงเท่าไหร่ฮะข้างในฮะ อ๋อก็กูก็คิดว่าน่าจะเอาไม่อยู่
ก็เลยพากันออก ไม่อยู่พี่ไม่อยู่เขาประกาศเลยไม่อยู่
เลยก็ออกมาเลย
ให้อพยพจ้ะให้อพยพ
อ๋อ
ลำบากพี่เอ้ยทั้งลูกทั้งเต้าไป
ตอนนี้พี่จะไปไหนเนี่ยไปอยู่ที่ไหน
จะไปว่าจะไปจังหวัดอุทัยแต่ไม่รู้จะไปเส้นไหน
เหรอบ้านอยู่อุทัย
บ้านบ้านเกิดอยู่สุรินทร์แต่แต่ไปไม่ได้เพราะลูกเล็กไปไม่ได้
อ๋อแล้วมาทำอะไรที่นี่มา
ทำโรงงานจ้ะ
ขาย ทำโรงงานโรงงาน
นิชา เจาวัฒนา เนชั่นเบิร์ดไอวิวรายงาน